แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 22 สิงหาคม 2568 คลิปนี้เราจะมาอัปเดตรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย เราจะมาดูกันว่าใครมีสิทธิ์ลงทะเบียนบ้างนะคะ อีกไม่นานเกินรอนะคะสำหรับรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ทุกสีทุกเส้นทางก็จะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วในวันที่ 25 สิงหาคมนี้ เพื่อช่วยลดค่าครองชีพ พร้อมส่งเสริมระบบขนส่งสาธารณะเต็มรูปแบบ ส่วนจะมีขั้นตอนอย่างไร และบัตรโดยสารแบบไหนที่สามารถนำมาใช้ลงทะเบียนได้ วันนี้มาดูรายละเอียดกันนะคะ เงื่อนไขการลงทะเบียนรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีเลขบัตรประชาชน 13 หลัก มีบัตรที่สามารถนำไปผูกกับสิทธิ์รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย แล้วลงทะเบียนผ่านช่องทางไหนได้บ้างนะคะ รัฐบาลเริ่มเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนใช้สิทธิตามนโยบาย รถไฟฟ้า 20 บาทในวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคมนี้ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปไม่มีการจำกัดสิทธิ์นะคะ โดยสามารถลงทะเบียนได้ที่แอปพลิเคชันทางรัฐ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะคะ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนแอปทางรัฐก็สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ 7-Eleven หรือตามที่ต่างๆที่กำหนดนะคะ การลงทะเบียนสามารถทำได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ต้องลงผ่านแอปทางรัฐ โดยขั้นตอนเบื้องต้นนะคะ ท่านจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ ลงที่สมาร์ทโฟน และทำการติดตั้งแอปให้เรียบร้อย เปิดแอปทางรัฐเพื่อเข้าสู่ระบบนะคะ และเลือกลงทะเบียนรถไฟฟ้า 20 บาท โดยใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลัก และดำเนินการตามขั้นตอนในแอปจนสำเร็จ ระบบจะให้ผูกบัตรโดยสารที่เราต้องการนำไปใช้สิทธิ์เมื่อใช้บริการรถไฟฟ้า 20 บาท เมื่อผูกบัตรสำเร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องรอผล เพราะบัตรนั้นสามารถใช้สิทธิ์รถไฟฟ้า 20 บาทได้เลย ตั้งแต่วันพุธที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ก็สามารถนำบัตรนั้นมาใช้บริการเมื่อขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยทันทีสำหรับบัตรที่จะนำไปใช้บริการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายจะต้องเป็นบัตรใบเดียวกับที่ใช้ลงทะเบียนรับสิทธิ์รถไฟฟ้า 20 บาทผ่านแอปทางรัฐนะคะ ซึ่งจำเป็นต้องใช้บัตรนั้นผูกเข้ากับระบบโดยสารทั้ง MRT และ BTS โดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มให้เข้าใจง่ายๆ ดังนี้นะคะ 1 กลุ่มบัตร EMV Contactless สำหรับใช้ขึ้น MRT และ Airport Rail Link ก็จะมีบัตรเดบิตบัตรเครดิต เป็นบัตรวีซ่าและ Mastercard ใช้แตะจ่ายของทุกธนาคารนะคะ บัตรแมงมุม EMV หากไม่มีบัตรเดบิตเครดิต ก็สามารถไปซื้อบัตรโดยสารของ MRT ที่เรียกว่าแมงมุม EMV มาใช้แทนได้นะคะ หรือสามารถใช้บริการได้กับ 6 สายก็คือสายสีแดงน้ำเงินม่วงชมพูเหลือง Airport Rail Link แต่หากไม่มีก็สามารถไปซื้อได้ณห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะคะ 2 กลุ่มบัตร Rabbit Card สำหรับใช้ขึ้น BTS บัตร Rabbit เป็นบัตรโดยสาร Rabbit ที่หลายคนคุ้นเคยกันดี ใครที่มีอยู่แล้วก็นำไปลงทะเบียนสิทธิ์รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายได้เลยนะคะ แต่หากไม่มีก็สามารถไปซื้อได้ณห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารของสถานีรถไฟฟ้า BTS สามารถใช้บริการได้ 4 สายก็คือสายสีเขียว สีทอง เหลือง และชมพู เมื่อนำบัตรใบไหนไปลงทะเบียนรับสิทธิ์รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ก็จะต้องใช้บัตรนั้นสำหรับแตะเข้าและออกจากสถานีรถไฟฟ้า หากใช้บัตรอื่นๆที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ หรือซื้อบัตรโดยสารเที่ยวเดียว ก็จะต้องชำระเงินตามอัตราราคาปกติ ส่วนในอนาคตคาดว่าจะมีการเปิดใช้ระบบสแกน QR Code ในสมาร์ทโฟนแทนการใช้บัตรโดยสาร แต่ยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาระบบในเฟสต่อๆไปนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ใครมีสิทธิ์ลงทะเบียนรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย โดยจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียน 25 สิงหาคมนี้ อัปเดต 22 สิงหาคม 2568